อกขอบใจทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะปีใหม่ก็เข้ามาแล้วก็ขอให้อ้ายเพิ่นจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีปราศจากโรคภัยทั้งคิงทั้งปวงเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย โดย
ก็ทางเพิ่นก็ได้มอบเงินมาได้ฝากเงินมาให้บ่าวคำไพเป็นสะพานบุญให้น้องเพิ่นทางน้องน้ำขิง เพื่อเป็นค่ายา หรือว่าค่ารถลงไปเอายาให้น้องเนาะ
โดย
บ่าวตาก็สิได้มอบให้น้องเพิ่นเลย
เจ้า
ดีใจบ่เนาะ
ดีใจ
นบ
ก็มอบให้น้องเพิ่นเลย
ก็บุญขอบคุณเพิ่นเนาะเนาะ
เออให้น้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณกับพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
อ่ะ
นะขอบมกขอบใจอันผู้ที่ช่วยเหลือข้าน้อยนี้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้อายุยืนยาวและคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา
โดย
เด้อสาธุอยู่ดีมีแห้ง
โดย สาธุ
สาธุเนาะให้อ้ายเพิ่นจงมีแต่โชคแต่ลาภเนาะปีใหม่เข้ามาเลยกะ
อืมนั่นแหละ
โดย
เป็นจังไดเนาะความรู้สึกบัดนี้ฮะ
ดีใจบ่
ดีใจบ่
ดีใจ
โอ้สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้ เป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายอัน เอฟ ซี เฮาพี่น้องเอ้ยจากทางฝั่งไทยเนาะก็คือทางอ้าย เอฟ ซี เพิ่นก็บ่จะประสงค์ออกนามเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวคำไพก็ได้มาถึงเฮือนถึงชานของน้องน้ำคิงเพิ่นอีกเป็นครั้งที่สามเนาะมื้อนี้ก็ดีก็ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าทางอันน้องน้ำคิงเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวคำไพก็สิได้ขึ้นไปหาถามเบิ่งซะก่อนเนาะว่าน้องคิงเพิ่นอยู่บ่จังซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงก็คือมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้เป็นสะพานบุญเนาะหรือว่าได้รับภารกิจอีกภารกิจหนึ่งพี่น้องเอ้ยจาก เอฟ ซี ทางอ้ายพังไทยเนาะเพิ่นก็ได้ผางเงินมาให้บ่าวคำไพก็เป็นจำนวนอยู่ สามพัน บาทเนาะแล้วก็อีกอีกพันหนึ่งกับเพิ่นคือให้ว่าบ่าวคำไพนี่ใส่ค่าน้ำมันแน่แล้วก็เลี้ยงข้าวทีมงานเลี้ยงน้ำเลี้ยงหยังทีมงานเนาะก็คือสิมาให้ทางน้องเพิ่นนี่ก็ สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะก็จังใดก็ตามเนาะบ่าวคำไพจะได้ขึ้นไปหาทางน้องน้ำขิงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยว่าน้องน้ำขิงเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะไปเพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาเวลาก็สิชวนพี่ชวนน้องเฮาขึ้นไปทางเฮือนทางชานของน้องน้ำขิงเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้มาฮอดจอดถึงทางเฮือนของน้องน้ำขิงเพิ่นก็มื้อนี้ก็พ่อทางน้ำทางน้องน้ำขิงเนี่ยก็ทางพ่อใหญ่เพิ่นเนาะสบายดีเด้อน้องน้ำขิงสบายดี
อืมสบายดีสบาย
ตู้
โดย
ดี
โดยเป็นจังไดตู้กินข้าวกินน้ำจ้าปลาแล้วบ่
กินแล้วกินไข่
โอ้ โดยโดย
ได้หยังเด้กินมื้อนี้
กินไข่
อ๋อไข่มื้อนั้นน่ะบ่
ไข่เมื่อนั่นแหละ
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่บ่
เออสิเกี่ยวแซ่นอนรับอยู่ดีไม่แห้ง
น้องน้ำขิงเพิ่นเด้ กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่บ่ล่ะ
นั่นแหละ
นอนหลับอยู่
โอ้กินเบิดละไข่นะ
รับอยู่ ยังอยู่
ยัง
โอ้ยังอยู่เนาะมื้อนี้ก็ทางอ้ายก็บ่ได้ซื้อขนมมา
โดย
เพราะว่า ญาติว่าโอ้ยของน้องเพิ่นยังบ่ทันเบิดดอกว่าเนาะ
โดย
ก็เพราะว่า สองสาม มื้อก่อนนั้นเฮาก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอีกผู้นึงเนาะมื้อนี้ก็ได้
แม่นะ
มาแวะทางน้องเพิ่น
เป็นครั้งที่สามแล้วเนาะที่เราได้เข้ามา
แม่นก็เป็น ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
โดย
มาหาทางน้องน้ำขิงเพิ่น บางทีอาจจะมีอีกครั้งที่สี่หรือครั้งที่ห้า
โดย
เนาะ จังไดน้องน้ำขิงคือสมอยแท้มื้อนี้
เฮ้
บ่ได้ไปหาขุดกบขุดเขียดบ่
บ่
บ่ได้ไปไหน
โอ
คือโศกเศร้าแท้เนาะ
้ แม่น
<laughs> เป็นทางเราบ่ได้ซื้อขนมมาบ่
กินนะบ่ยานั่นล่ะ
กินละ
โอ้ หมู่บ่ได้มาดินนะบ่มื้อนี้
บ่ไปตัดอ้อย
หมู่ไปตัดอ้อย
โดย
ไปน้อย้
โอ
<laughs> โดย
คืออันทางโครงงานอ้อยเพิ่นแปลงแล้วบ่พ่อใหญ่
ไปแล้วแล้วเขาเจ้าไปตัดแล้วมัน
โอ้แต่พ่อใหญ่บ่ได้ไปเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปเมื่อวันจันทร์สิไป
โอ้มื้อวันจันทร์เนี่ยสิไป
เมื่อวันจันทร์
ก็คืออันโรงงานเพิ่นก็แปลงแล้วแล้วแต่ว่าพ่อใหญ่อยากหยุดต่ออีกก่อนเนาะ
หยุดต่ออีกวันจันทร์สิไป
โดยโดย
ก็คือทางพ่อใหญ่นี่เลี้ยงหลานตั้งแต่ยังน้อยๆบ่พ่อใหญ่
แม่ละเลี้ยงแต่น้อย
อืมตั้งแต่
แต่แม่เขาพ่อเขาไปพ้นแล้วก็พาลูกเขาเลี้ยง
โอ้ โดยโดย
แล้วก็เขาก็พ่อก็เป็นคนมักเที่ยวมักไปมักมาก็ว่าแหละ
โดย
แล้วแหละติดเชื้อ
โอ้ โดย
ตั้งแต่ คือน้องเพิ่นติดเชื้อกะแบบพ่อแม่เพิ่นพากันไปเมืองไทยบ่
แม่ละ
ไปเมืองไทยตั้งแต่ น้องเพิ่นยังบ่ทันได้เกิดได้เนาะว่าเนาะ
พ่อไปเมืองไทยพวกก่อนแต่พระเกิดพวก
เออ
โอ้
แต่แม่แล้วไปรับล้างบัด
แม่แหละ
เอากันแต่พวกมาแต่พวก
โอ้แม่แหละไปหลังแต่พ่อพ่อพ่อของน้องนี่อยู่เมืองไทยพุทธ
ไปอยู่พ้น
โอ
ไป้พ้นก่อนแต่เหิง
อันว่าคือน้องน้ำขิงนี่ อันทางแม่เพิ่นน่ะมา มาคลอดอยู่พี่บ่หรือว่าคลอดอยู่อยู่พุทธ
แม่ แม่ละมาคอดพี่ละ
โอ้ อันตอนที่ไปหันยังบ่ได้อัน
บ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังยังบ่ได้คบกันกับกับผัวว่าซะเนาะ
ยังยัง
เออคือว่าทางแม่น้องน้ำขิงนี่เป็นโสดเนาะเมื่อก่อนเนาะเป็นโสดไปหาเงินอยู่อยู่ฝั่งไทย
แม่ละ แม่ ไปหาเงินพ้น
โอ้ไปหาเงินพูดแบบคบกันกับอันกับผัวหรือว่ากับพ่อของน้องน้ำขิงนี่แหละ
เออ พ่อของคนนี้
เอากัน
เอากัน
โอ้เอากันมาถือผ้าข้าทองมาแหละ
เออแม่
มาคลอดน้องน้ำขิงอยู่อยู่จังซี่แหละอัน
แม่
คืออันพ่อใหญ่ฮู้ได้จังไดว่าอันน้องน้ำขิงเพิ่นติดเชื้อเอดส์จ้ะ
แม่มาแต่พ้นแล้วก็ มาข้อที่เพศแล้วก็แม่โชโชแล้วก็เอาแม่ไปพงหมอ
อ๋อ
โอ
สวรรค์
ก็เลยไป้ กวดเบิ่ง
เออกวดทั้งลูกทั้งแม่บัด
โดย ก็เลยรู้เนาะ
จังหู
กลัวทั้งลูกทั้งแม่แล้วว่าแม่เพิ่นติดเชื้อ เอช ไอ วี
แม่แล้ว
โอ้ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เอาทั้งน้องเพิ่นไปกวดนำบ่
แม่ขวดวัด
เอาอันคือเอาเพิ่นเอาน้องน้ำขิงนี่ไปกวดกะว่าน้องน้ำขิงก็ติดเชื้อมาจากแม่บ่
จากแม่
โอ้หมายความว่าน้องน้ำขิงนี่ติดเชื้อมาจากพ่อจากแม่ตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่เกิดแรกเกิดได้เนาะ
เอ้ยยาก็อยู่ในในเต็มอยู่
โอ้ก็ถือว่า
ยาก็
ทางน้องนี่เพิ่นนี่ได้รับเชื้อมาจากพ่อจากแม่บ่ตาย
โดย
แม่
อืม กับเพิ่นก็ว่าคือว่าเอายามากินนี่ก็เพิ่นก็ยังสิว่ามีโอกาสหายดี
หายหายค่อยค่อยค่อยไปก่อนละ
โดย
กะว่าอายุประมาณใดเพิ่นว่าจึงสิค่อยหายนะพ่อใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าแฟนนะ
ถ่ายเลือดไปเรื่อยๆเจ้าถ่ายเลือดไป
อ๋อ
โอ้หมายความว่าต้องให้น้องเพิ่นน่ะมีอายุหลาย
เรื่อยๆ แม่แหละ
หรือว่าให้น้องเพิ่นนั่น บ่ง่ายก็สู้ไว้ นั่นประจำเดือนเนาะว่าสิซั่นเนาะ
เออแม่แหละแม่แหละ
โดยโดย
ถ้าไว้ประจำเดือนเนี่ยเพิ่นสิเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนหยังอะไรคอยทายเลือดไปเรื่อยเนาะ
พอถ่ายยาก็กินไปให้มันตรงเวลาเรื่อยๆก่อนนะ
โดย
โดยโอ้คันว่าแบบว่าขาดยานี่เป็นจังได๋พ่อใหญ่
ขาดยาอะไรยับมันขึ้น
โอ้แบบอาการอาการของน้องนี่แบบเป็นจังได๋คำขาดยาสมมุติว่าลืม
ขาดยาแล้วมันก็เป็นเมื่อย
เมื่อย
ขาดเหิง
โอ้เมื่อย
เมื่อยแล้วก็หายใจผืดจะยังบ่ล่ะ
เป็นยังไงล่ะ
บ่ได้เพิดมันว่าเมื่อยอ่อนเพลียนะ
อ๋อ
สุขภาพอ่อนเพลีย
แบบมีแต่อ่อนเพลียซื่อเนาะ
อืม
แบบเมื่อยก็เมื่อยแน่หากบ่หายใจผืดเนาะ
บ่บ่ได้หันใจพืชใจหยัง้
โอ
สุขภาพอ่อนเพลียแบบบ่หันบ่แห้งนะเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็บ่หันบ่แห้งนะ
ก็คืออัน ยาอันที่กินนี่ก็เพิ่นให้ลงไปเอาตลอดบ่หรือว่าจังได
สี่เดือนเพิ่นให้ลงไปเอา
สี่เดือนลงไปเอาแบบว่ายานี่อันเป็นยาโครงการแบบว่า
แม่
บ่มีอัน แบบให้เพิ่นเอาแบบให้เอาแบบต่อต่อไปเรื่อยๆบ่หรือว่าแบบใด
ต่อไปเรื่อยๆ
ก็ยังดีเนาะที่ว่ามี
บดก็ ลงไปบดก็ลงไปแล้วคันบ่ได้ลงก็บ่มีเงินก็เพิ่นโทรขึ้นมาโทรขึ้นมาเพิ่นว่าให้ยืมเอาเงินจักก่อนเด้อลงมาจากพี่
โอ
โอ้้ก็คือทางเพิ่นก็เป็นห่วง
เพิ่นก็
อืม
อยู่เนาะ
แม่นเพิ่นก็เป็นห่วงอาการของทางน้องเพิ่น
โดย
แบบบ่ให้อัน
บ่ให้ขาดเนาะ
ขาดยาหั้นนะ
ไม่ขาด
โดย
คันว่าใกล้สิเบิดแต่คือว่าใกล้สิเบิดยังอีกประมาณมื้อหนึงสองมื้อนี่ทางพ่อใหญ่ต้องลงไปเอาก่อนล่วงหน้าบ่
ลงก่อนลงหน้า
โอ้เพื่อยันบ่ทันเนาะ
ไปมันยังสองมื้อยังสองมื้อแหละลงรถ
โดย
โดยโดย ลงไปเอาอะไรไปกลับบ่หรือว่านอนอยู่พุ่น
ลางเทื่อมันบ่ทันรถก็นอน
โอ้
ลางเทื่อทันรถก็กลับ
ไปเอาอยู่แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่ติ
เอาจากหมอแขวง
โอ้เอาอยู่โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเฮาเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
แขวง
ก็ยังดีที่มียาโครงการเนาะ
แม่แหละ
แม่น กินยามานี่จักจักปีได้อีหล่ะ จำได้บ่
โอ้
จำได้อยู่บ่
หลายปีแล้วจำบ่ได้เลย
บ่แม่นฮอดสิบสามปีแล้วบ่กินยามานี่ นี่ยังบ่ทันฮอด
ฮะ แต่ ยังแล่นเล่นอยู่ไปสวรรค์ยังแล่นยัง
โอ
น้อยยังแล่นอยู่
้
โอ้โดย
กินตั้งแต่อายุสิบเอ็ดสิบสองปีเนาะ
อืม
แต่
เดี๋ยว
ว่าได้กะ
ตอนนี้อาอายุน้องเพิ่นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี้ฮอดสิบสองละ
ตอนนี้อายุสิบสามบ่
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองโอ้ก็หลาย
กินตั้งแต่อายุสองปี
เออพูดแล้วแล่นเล่นอยู่นะ
เนาะ อ่าสิเริ่มย่างเริ่มแล่นแน่บ่แล่นแน่เพิ่นว่า
เริ่มแล่น
โดย
อ้าว
ก็สู้ๆเนาะน้องเนาะ
แม่นก็
สู้ต่อไป
สู้ๆเด้อน้องเด้อทางอ้ายก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น
สู้ไปเรื่อยๆบ่ได้กินไปเรื่อย
เนาะ
โดย
ๆมันน่ะคอยลดลดผ่อนลดผ่อนไปทะเล็กทะน้อยพุ่นน่ะมันบ่หายบาดเดียวแล้วพุ่นน่ะ ลดไปลดไปลดไป
ถ้าอยากหายก็กินยาตรงเวลาเด้อล่ะเด้อ
เนาะ
ตรงเวลาเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงแลง
ก็คือมื้อนี้กัน อ้ายมานี่ก็อ้ายบ่ได้ซื้อขนมมาต้อนก็อ้ายก็ได้รับภารกิจอีกภารกิจหนึง ก็คือ
คืออิหยังว่าก็ไป หยังเด้บัดนี้เนาะ
โอ้ยมาซื้อไผ่น้องเพิ่นก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่น ก็ส่งเงินมาให้
โอ้
ทางบ่าวกับไผ
ไปเด้บัดนี้เนาะ
ก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ทาง อ้าย เอฟ ซี เพิ่นอยู่ฝั่งไทยก็เพิ่นบ่ได้ เพิ่นประสงค์ออกนามเนาะก็เพิ่นก็มีเงินอยู่
โดย มันก็มีจิตประสงค์เนาะที่
เพิ่นส่งมาให้ก็สามพัน
ช่วยเนาะ
บาทแต่ก็เพิ่นให้ค่าน้ำมัน รถทางบ่าวกับไผแน่แล้วก็กับเรียกเข้าทีมงานนำแล้วก็ที่เหลือก็มาให้น้องน้ำขิงเพิ่นก็ สองพัน บาทพอได้ให้พ่อใหญ่
เออ
ลงไปเอาค่า ค่ารถค่าหยังนี่แหละ
โดย
มา
เอายาให้น้องเพิ่นเนาะ
เอายาเอาหยังให้น้องน้ำขิงเพิ่น
โดย
ว่าซั่นซะเนาะ
เออ
ทางเฮาก็ อยากขอขอบบุญขอบคุณทาง
ทางอ้ายเพิ่นเนาะ
อ้ายเพิ่นเด้อเนาะปีใหม่มาแล้วก็ให้อ้ายเพิ่นจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้ออ้ายเด้ออันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในทุกวันนี้ก็ให้ราบรื่นไปด้วยดีเนาะ
โดย
เงินได้กองให้ทองได้เข้าเด้ออ้ายเด้อจงมีแต่ความสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้ออ้ายสาธุเนาะทางเงินบ่าวไผก็สิได้
โดยสาธุ
มอบให้ทาง น้องน้ำขิงกันแล้วก็ตั้งเงิน ประตูพายเนาะ
โดย
นี่แหละ
อ่ะเพื่อเป็น ค่ารถลงไปเอายามาให้ทางน้องเพิ่น
โดย โดย
เพิ่น พี่น้องเอ่ยจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้มอบหมายภารกิจให้ทางบ่าวกับไผ
โดย
ได้มา เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็ขออกขอบใจทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ ปีใหม่ก็เข้ามาแล้วก็ขอให้อ้ายเพิ่นจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีปราศจากโรคภัยทั้งคิงทั้งปวงเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย โดย
ทางเพิ่นก็ได้มอบเงินมาได้ฝากเงินมาให้บ่าวกับไผเป็นสะพานบุญให้น้องเพิ่น ทางน้องน้ำขิง เพื่อเป็น ค่ายา หรือว่าค่ารถลงไปเอายาให้น้องเนาะ
โดย
บ่ตะก็สิได้มอบให้น้องเพิ่นเลย
เจ้า
ดีใจบ่เนาะ
นบ
ก็มอบให้น้องเพิ่นเลย
ก็บุญขอบคุณเพิ่นเนาะน้อง
เออให้น้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณ กับพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
อ่ะ
นะ ขอบมกขอบใจอันผู้ที่ช่วยเหลือข้าน้อยนี้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้อายุยืนยาว และคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนา
โดย
เด้อสาธุอยู่ดีมี
โดย สาธุ
สาธุเนาะให้อ้ายเพิ่นจงมีแต่
แห้ง
โชคแต่ลาภเนาะปีใหม่เข้ามาเลยกะ
อืมนั่นแหละ
โดย
เป็นจังไดเนาะความรู้สึกบัดนี้ ฮะ
ดีใจบ่
ดีใจบ่
ดีใจ
โอ้
ดีใจ
คันดีใจจะให้แล้วแต่เก่า
<laughs>
ดีใจให้ เอ้าดีใจกันต้องให้ไปนำเลยเนาะโอ้
อืม
กินข้าวนำจะปลาอิ่มแล้วก็เพิ่นก็เป็นจังไดมื้อนี้คือแบบ คือแบบมันฮ้อนแบบหยังแท้คือฮ้อนแท้ อากาศจะนี่ฮ้อนบ่ล่ะ
ฮ้อน
โอ้ฮ้อนเนาะ อ่าถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ ฝากมาให้พ่อใหญ่พ่อได้ให้ใช้จ่าย ซื้อหันซื้อนี่ซื้ออยากซื้อกินเนาะแล้วก็เป็นค่ารถค่าเรือลงไปเอายามาให้น้องเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้จุด
อ่าสาธุ
เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามเพิ่นก็ให้เฮามามอบให้ทางน้องเพิ่นมื้อนี้ก็อยากขอขอบขอบใจทางอ้าย เอฟ ซีจากฝั่งไทยหลายๆเนาะ
โดย พ่อใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงหลานตั้งแต่น้อยๆเนาะ
แม่ พ่อใหญ่เพิ่นก็อยู่
แน่นะ
เออ
กับหลานตามลำพังเนาะ
เออ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงหลานตั้งแต่น้อยๆได้บ่าวไผ
โดย
เพราะว่าตั้งแต่อายุน้อยๆเพิ่น อยู่กันสองคน อยู่กันสองคนนี่ก็หลายปีแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้หลายปีแล้ว
โดย
ที่บ้าว่าแหละ อยู่
อ่ะ มามามื้อนี้ก็เฮาก็ได้มามอบ เงินให้ทาง อันน้องน้ำขิงเนี่ยกับพ่อใหญ่ก็
โดย
ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะบ่ใต้
เอาละ
โดย
ก็ถือว่าอันเฮามาเฮานี้ก็ อยากขอขอบบุญขอบคุณน้ำอ้ายไปอีกเทื่อนึงเนาะแล้วก็
โดย
ที่เป็น ห่วงไปใยทางครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะที่มอบหมายภารกิจให้บ่าวกำไพเป็นสะพานบุญในครั้งนี้สำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็ รบกวนมาลาเติบไปเนาะ
โดย โดย
ทางน้องเพิ่นทางกันพอเพิ่นบางทีก็น้องเพิ่นอยากหาอาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ยก็
โดยเพราะว่าเป็นช่วงเที่ยงแล้วเนาะ
แม่นอากาศจะค่อนแนวนึง
โดย
ก็คือทางเฮาก็สิได้คอดู
กลับก่อนเนาะ
กลับก่อนเนาะเมื่ออาบน้ำอาบในหาป้อนข้าวลูกข้าวเต้าซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
โดย โดย ขอกล่าว
ขอเข้ากล่าวคำว่าสบายดีเด้อี
สบายด อ่ะ
สบายดีล่ะ
สบายดี
โดย
ดีมีแฮง